หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว แม้ในคราวทุกข์ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ให้มา ฉันจะเก็บรักษาเธอเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำลายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you
จับแรงเนาะ
เขิน